มาดูขั้นตอนของการทำห่วงประกอบดอกนะครับสำหรับจี้นางม 3/2 นะครับตัวนี้นะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาดอกตุ้งติ้งเนี่ยนะครับมาประกอบนะฮะเอาละดูขั้นตอนนะครับ นักเรียนดูนะเดี๋ยวนักเรียนทำเอง ใช้ปากกาก็ได้นะลูกนะอันนี้ครูเอาตะเกียบนะครับเป็นแกนใช้ลวดอ่อน นี่พันเข้าไปลูก นักเรียนดูนะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับลูดนี่ลูกลูดลงมา นี่ครับได้อย่างนี้นะเสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะถอดมันออกมาจากตะเกียบอย่างนี้ลูกเห็นไหมครับแล้วลูกก็ใช้ปากนกแก้วเป็นตัวคลิปลูกอย่างนี้นะฮะ ดู ปิดพัดลมแป๊บหนึ่งครับ นี่ลูกคลิปซอยนะลูกนะซอยเดินหน้าอย่างเดียวเลยนักเรียนไม่ต้องไปบิดงานนะ นี่ครับ เนี่ยมันจะได้ห่วงออกมากองอยู่เต็มเลย โอเคนะได้อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นนะลูกนะเริ่มโค้ชจะทำให้ดูหนึ่งดอก นักเรียนวางตัวนี้นะอย่าให้ผิดด้านหน้านะครับนั่นก็คือหมายความว่าอย่าเอางานกลับหน้ากลับหลังวางดอกให้ถูกหน้า เอาตัวนี้ใส่เข้าไป อย่างนี้ ปลาไม่ค่อยจะดีด้วย นี่เสร็จแล้วหลังจากนั้นลูกก็ใช้ปากจิ้งจกเมื่อกี้ปากนกแก้วคลิปนี่ปากจิ้งจกบีบ ให้มันสวนกันลึกๆนะลูกนะ อย่างนี้ใส่ให้ครบทั้ง7ดอกเลยเรียงมานะครับวิธีการนะลูกนะตรงนี้ลูกจะต้องแข็งแรงถ้าตรงนี้ไม่แข็งแรงนะครับงานโดนเลยนิดหน่อยๆตะขอนี่ก็จะเปิดอ้าทำให้ดอกตัวนี้ร่วงหลุดออกมาเข้าใจไหมครับเสร็จขั้นตอนนี้แล้วเดี๋ยวลงมือประดับแววติดเพชรได้เลยโอเคนะอ่ะเชิญครับ ขอบคุณมากครับ